สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ วันนี้คุณครูมีเกมทดสอบประสาทสัมผัสทางสายตามาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ คือเกมสังเกตภาพที่แตกต่าง เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพเต่า เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าเต่าทั้ง3ตัวนี้ ตัวไหนมีความแตกต่าง ถ้าเด็กๆเจอแล้ว เด็กๆใช้นิ้วแตะลงบนตัวเต่าตัวที่แตกต่างได้เลยค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพสิงโต เด็กๆสังเกตสิงโตทั้ง3ตัวนี้นะคะ ว่าตัวไหนมีความแตกต่าง ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นแล้ว ใช้นิ้วแตะลงบนสิงโตตัวที่แตกต่างได้เลยค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ปลา ปลา3ตัว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ปลาตัวไหนที่มีความแตกต่างจากเพื่อน เด็กๆใช้นิ้วแตะลงบนตัวปลาที่แตกต่างได้เลยค่ะ ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะคะ ภาพช้างค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าช้าง3ตัว ตัวไหนที่มีความแตกต่างจากตัวอื่น ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ภาพช้างอาจจะเป็นภาพที่ยากที่สุดสำหรับเด็กๆเลยค่ะ คุณครูมีเฉลยภาพช้างนะคะ ว่าช้างตัวไหนที่มีความแตกต่างจากเพื่อน ดูสิคะว่าจะตรงกับที่เด็กๆสังเกตเห็นหรือเปล่า ตัวนี้นี่เอง เด็กๆสนุกไหมคะ กับเกมสังเกตภาพที่แตกต่าง ไว้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ